ขวดครีมพูดได้สร้างความแตกต่างใหม่จนลูกค้าต้องตะลึง คือต้องบอกอย่างนี้นะทุกคนว่าขวดครีมในตลาดเนี่ยมันเยอะมากนะเยอะมากจริงๆ แล้วลูกค้าเนี่ยก็แยกไม่ออกระหว่างสินค้าของเรากับสินค้าของคนอื่นถูกไหมเราก็เลยต้องมานั่งอธิบายถูกไหมนั่งอธิบายว่าสินค้าของเรามันดียังไง ต้องมานั่งอธิบายสรรพคุณนู่นนี่นั่นนะครับนำเข้าจากต่างประเทศสารสกัดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ต้องอธิบายไป แต่จุดหนึ่งที่ลูกค้าจะเห็นความแตกต่างเลยนะครับเห็นแบบทันทีเลยนั่นก็คือ packaging ครับว่ามันต่างไหมเห็นแล้วแบบมันจำได้เลยไหมนี่ก็คือจุดหนึ่งที่ลูกค้าเห็นแล้วก็จำได้ทันทีนะครับซึ่งในยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคอะไรครับ มันเป็นยุคของ AR and Metaverse แล้ว AR ก็คือ Augmented Reality มันคือเทคโนโลยีที่ทำให้เราเนี่ยสามารถใส่คอนเทนต์แฝงไว้บน packaging ของเราได้ ลูกค้าก็สามารถที่จะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับ แล้วก็สแกนไปบน packaging ของเราเนี่ย แล้วก็จะเห็นคอนเทนต์ลับที่เราซ่อนไว้อยู่นะครับ ใครที่เป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ย ก็สามารถจะใส่หน้าตัวเองเนี่ยเข้ามาอยู่บน packaging ได้นะครับในการแนะนำผลิตภัณฑ์ แนะนำแบรนด์ต่างๆ ให้ลูกค้าเนี่ยได้จดจำหรือใครที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็สามารถจะใส่หน้าตัวเองเพื่อบ่งบอกว่าเราคือตัวแทนของแบรนด์นี้อยู่ เราคือตัวแทนของสินค้าตัวนี้อยู่ เรา service ลูกค้านะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเอาไปใช้แล้วก็ติดตรงไหนเนี่ย ก็สามารถที่จะติดต่อตัวแทนได้โดยตรง นี่ก็คือวิธีการฝังคอนเทนต์เข้าไปใน packaging ตัวนี้ทำให้มันไม่ใช่แค่ packaging ธรรมดา แต่มันเป็น packaging ที่มีชีวิตครับ และเวลาที่ลูกค้าหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาสแกนเนี่ยเขาจะเห็นคอนเทนต์อะไรบ้างนะครับ เราก็สามารถจะใส่วิธีการใช้งานก็ได้นะครับ เราอาจจะอัดเป็นคลิปเสียงเนี่ย แล้วลูกค้าสแกนมาก็จะขึ้นคลิปเสียงอธิบายวิธีการใช้งานขวดครีมตัวนี้ หรืออาจจะใส่เป็นวิดีโอแนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ วิดีโอสร้างตัวตนทั้งหลายแล้วก็มาใส่บนขวดครีมของเราได้ แน่นอนว่าใส่ได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยมันก็สามารถจะใส่ลิงก์โซเชียลมีเดียของเราได้ด้วยทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะคลิกบนผลิตภัณฑ์เนี่ยแล้วไปตามต่อเราในช่องทางโซเชียลมีเดียของเราก็ได้อีกช่องทางนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างการอัปเกรด packaging นะครับ โดยใช้เทคโนโลยี AR เข้ามาช่วยนะครับในการสร้างความแตกต่างให้กับสินค้าของคุณได้นั่นเองครับ ถ้าคุณสนใจความรู้แบบนี้อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ครับ